เอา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 ดิเอาดินี่
It's time to start.
Rock concert move number one. Ready, go.
เฮ้ยตัวหลังนี่ใหญ่เฮ้ยโชว์นี้โชว์นี้ถือว่าโอเคนะ
โอ้ใหญ่มาก
ถือว่า perfect ลูกมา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 ตอนแรกไอ้โชว์ก็ดีไซน์อันนี้ดีไซน์อีก ไอ้เป็นเรื่องราวอันนี้แปลกใหม่เลย
ครั้งครั้งนี้ผมอยากให้อ่าศักยภาพทั้งสองคนทั้งผมกับพี่เขาเนี่ย
ครับ
เล่นในสิ่งที่ the best ที่สุด แต่จริง ๆ แล้วของเขาเนี่ยที่เขาถนัดนกที่เขาบอกเนี่ยกับผมเนี่ยมันแตกต่างมาก
ครับครับ เออ
มันเลยเป็นสคริปต์ที่ค่อนข้างยาก แต่ว่าเราเลยตั้งโจทย์กันว่าเป็นความแตกต่างที่ต้องลงตัวเท่านั้น
ฮะฮะ ครับ
เหมือนดูหนังเลยอะป๋า
รับส่งกันโอเคไหม
ใช่ รับส่งโอเครับส่งดีมากแล้วทำให้เรามีความสนใจเดี๋ยวค่ะดีค่ะ
โอเคเลย ใช่
โอเค
เดี๋ยวเราแป๊บนึง
<laughs> เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาแล้วเหมือนดูหนังแล้วมันเหมือนพาเราเข้าไปแบบเพลิน
ใช่
อันนี้ต้องถามพี่นอมดีกว่าว่าดูแล้วในฐานะเรื่องราวดูแล้วรู้สึกเป็นยังไงคะ
เออโอเค โอเค
โอ้โหเพราะเรื่องเรื่องก็เป็นเรื่องอย่างที่เขาบอกนะครับเป็นเรื่องต่างมิติ
เป็นไงพี่ดอม
มันก็ให้ความรู้สึกเหมือนแบบฝั่งหนึ่งเหมือนเหมือนมาจากแฮร์รี่พอตเตอร์อีกฝั่งหนึ่งมาจาก
เออ เออเออ
Star Wars มาจาก Matrix อะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
แล้วมันก็เออมันก็รับส่งกันดีนะมีวิธีการเชื่อมด้วยด้วยแสงสื่อให้เห็นถึงพลังเหนือธรรมชาติอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งก็
นะ ครับ นะ
synchronize กันได้ดี
มันมีอะไรแบบเซอร์ไพรส์ตลอดเวลาเลยค่ะ
เรื่องงานแสดง
เรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
สุดท้ายก็คือแบบว่านกที่ตัวใหญ่มาก
เออ
นกแก้วตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่
แบบว่ามาได้ยังไงมาจากผ้าแบบไม่กี่ชิ้น
มาจากเศษผ้า เศษผ้าด้วย
ใช่ค่ะ
นักมายากลเขาก็ซ่อนนกซ่อนอะไรนะเขาเราเข้าใจนะแต่ตัวนี้ไปอยู่ตรงส่วนไหนของเขาเนี่ยเสื้อผ้าเขาก็ตัวเล็กนะตัวแคบมันไม่ได้ใส่หลวมโค้งข้างอะไรอย่างนี้นะ
เขาเอานกไปแอบไว้ตรงไหนอะป๋า
เลยเมื่อกี้
นี่ไงผมก็ยังสงสัยอยู่แอบไปตรงไหนไง
คือนกตัวนี้ต้องเล่นโยคะเป็นอะแล้วก็พับตัวตัวเล็กๆอะ
ตัวมันใหญ่ไงคนตัวมันใหญ่อ่ะ
ไม่แล้วแม่ใจเย็น
ไม่ไปอยู่ตรงไหนอะเก็บอยู่ในกระเป๋าเหรอก็ไม่ใช่ไหมอะ
เออ ไม่น่านะไม่น่านะเออ
ป๋าลองถามเขาสิคะว่าเขาแอบอยู่ตรงไหน
ว่า
อาฮันน่าหนูตอบเลย
อ่าอ่าแอบอยู่ตรงนั้นแหละ
อ่า โอเครู้เรื่อง รู้เรื่อง รู้เรื่องรู้เรื่อง
แต่ว่า ชอบการเล่นด้วยกันนะคะคืออย่างที่ดอมบอกอะค่ะมันมันเป็นมันเป็น
อ่ะครับ
magic ที่ที่เหมือนคนละโลกเลย แล้วก็มาเจอกัน
นี่ไง อืม
แล้วก็สามารถที่จะไปด้วยกันได้ อันนี้ดีมากเลย
อืม
รู้สึก entertaining มาก
ครับ
ไม่ต้องพูดมาก ไม่มีมุก ไม่มีอะไรเลย นี่คือมาแล้วก็แบบเป็นโชว์ทำให้รู้สึกเหมือนว่าเราอยู่ลาสเวกัสแล้วเรากำลังดูโชว์อยู่
นี่ เออเออ ใช่
ใช่ ดีมากค่ะ
ใช่นี่นี่นี่เอาละต่อไปคุณสามคุณเคนไปพบเลยจากทีมโพธิ์ดำ